แต่ละกองให้ก่อนไหมคะบอกว่าเรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ยังไงแล้วก็น้องๆมีใครบ้าง
ค่ะก็สำหรับเรื่องพิษรักนะคะเอาคำถามแรกก่อนที่ถามมาว่าทำไมถึงหยิบโปรเจกต์พิษรักขึ้นมาติ๊กมีความรู้สึกว่าการอ่านนิยายอะแล้วเรื่องนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่มีหลากหลายอรรถรสในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันมีความหลากหลายของอารมณ์มันมีการแบบคือไม่ใช่ไบโพล่านะไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงแต่ว่ามันมีหลากหลายอารมณ์ของตัวละครที่รู้สึกว่ามันเล่นได้หลากหลายไม่ใช่แค่แบบเป็นนิ่งๆแล้วก็ค่อยๆตาม curve แต่ละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีความให้เรารู้สึกว่าตามตลอดเวลามันมีอารมณ์เดี๋ยวคลื่นของแต่ละคู่ของแต่ละ part ในส่วนของเนื้อเรื่องที่จะดำเนินไปค่ะก็เลยคิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นอรรถรสอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่เชิงดราม่าซะทีเดียวคือถ้าอ่านชื่อเรื่องปุ๊บพิษรักมันจะต้องมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่โรแมนติกมันไม่ใช่ comedy มันไม่ใช่แบบ คือมันรวมความเป็นพิษรักกว่าจะมาเจอคำว่าพิษรักเนี่ยมันรู้สึกว่ามันต้องผ่าน moment ทุก moment มามันจะถึงแบบว่าเฮ้ยความรักอันเนี้ยมันได้ถูกถ่ายทอดจากความรักที่ทุกคนอาจจะไม่ลงรอยอาจจะไม่ลงเอยมาแต่มาเจอคำว่ารักแท้รักของแต่ละคนมีหลากหลายรูปแบบซึ่งความรักเนี้ยมันกลายเป็นว่าเรารักผิดที่ผิดทางหรือถูกคนหรือเปล่ามันก็กลายเป็นพิษได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของเราเนี่ยมันจะมีหลากหลายแง่มุมให้คิดและให้คอยตาม สำหรับเรื่องนักแสดงน้องๆเนี่ยติ๊กก็มองว่าความเป็นซีรีส์ ก็อยากให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยที่มาถ่ายทอดได้ตรงกับ character ที่เราได้วางเอาไว้ว่าแต่ละคนในส่วนของแต่ละ part เนี่ยเขามี character แบบไหนแล้วก็เราก็ได้ทำการทั้ง audition ได้ casting ได้แบบหาเสาะหาน้องๆนักแสดงเพื่อให้ตรงกับ character ซึ่งที่ได้ออกมาค่อนข้างจะพึงพอใจและก็หวังว่าทุกคนก็จะพอใจกับน้องๆของติ๊กด้วยทุกคนน่ารักมากน้องๆติ๊กน่ารักมาก จะไล่ทีละคนก่อนแล้วกันอ่ะฝั่งไหนก่อน ตั้งแต่พี่ใหญ่อะมองมาอ่ะน้องเฟรมเนี่ยในบทนะคะก็เดี๋ยวให้น้องคุยมาในเรื่องของ character น้องอ่ะ
คุยกับหนูหน่อย
อันนี้น้องเฟรมนะคะอันนี้ก็จะเป็น จะบอก character หมอเฉยเลย <laughs>
ไม่ใช่หมอเป็นจินนี่
จินนี่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คนนี้สวัสดีค่ะนี่เจน่านะคะน้องเล็กนะคะเดี๋ยวจะให้เขาแต่ละคนเนี่ยบอก
สวัสดีค่ะ
character ของเขาเองนะคะอันนี้ก็เรเน่นะคะอันนี้ก็มิว คือตอนเนี้ยที่อาปากคือไปติด character ของชื่อตัวละคร <laughs> คือตัวเองจะพูดชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเดี๋ยว character ตัวละครเนี่ยจะให้พี่ๆสัมน้องๆว่า character ของน้องเนี่ยเขาเป็น character แบบไหนและเขารับบทบาทอะไรเพื่อติ๊กจะได้ไม่ต้องแย่งน้องๆคุยหมดเลย หมอเปรมก่อน อ่ะหมอเปรมก่อนอ่ะหมอเปรมค่ะ
หมอเปรม
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ จินนี่ณัฐณิชาประทีปนาสิรินะคะ รับบทเป็นหมอเปรมซินีค่ะ ก็ character ของหนู รู้สึกว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตแล้วกันค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้าง perfectionist ก็คือตัวหมอเปรมเนี่ย ก็คืออยากทำให้ทุกอย่างมัน perfect เป๊ะเป๊ะเป๊ะที่บ้านเขาก็เข้มงวดมากนะคะ
อือหือ
ซึ่งในเรื่องพิษรักเนี่ยมันก็จะสนุกตรงที่ว่าไอ้คนเถตรงอย่างหมอเปรมรักสะอาดรักระเบียบเนี่ยจะโดนเขย่าแกนความแบบ
อืม
ความเป็นระเบียบโดยไอเด็กแสบซนที่มีชื่อว่าแพทค่ะ ซึ่งรับบทโดยน้องเจน่าโหน้องก็
คือ
แสบซนมากค่ะทุกคน
ทำไมคะ ทำไมคะ
แต่ว่าจะแสบซนยังไงอยากให้ทุกคนไปรู้จักน้องกันเองดีกว่าค่ะ แล้วน้องก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่หนูเห็นน่ะ
ค่ะ
มันน่ารักยังไง
โอ้โยนมาขนาดนี้เนาะ
โยนมาทางนี้หนูต้องเล่าของหนูเองละ
โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ เจน่าค่ะแองเจลิน่าสตีเวนค่ะรับบทเป็นแพทค่ะ ซึ่งแพทนี่ก็คือเป็นคนแบบ เป็นคน chill นะเอาจริงๆแล้วอะแพทเป็นคน
อ่ะ
chill
เป็นคนที่มองโลกในแง่ด
มองโลกแง่ดีใช่แล้วก็เป็นคนเหมือนแบบง่ายๆสบายๆแต่ว่า
ี
แพทอะรักใครแล้วก็รักจริงมาก
มีความจอมตื้อ
ใช่จอมเติร์ดจะเอาให้ได้
อ่า
แบบถ้า
ต้องมาดูความน่ารักความดื้อของหนูที่จะไปตื้อเขาใช่ไหม
พี่ติ๊กก็เห็นแล้วเหรอ
ยังไม่รู้ป่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องให้พี่ๆไปตามว่าไอ้บทบาทของหนูเนี่ยมันจอมตื้อจอมน่ารักยังไง
อ๋อ พี่ติ๊กก็เห็นแล้วนิดนึง
ยัง
ยังเหรอ
ฉันยังไม่เห็น
ยังเหรอโอเค ค่ะ
แล้วฝากพี่ๆเขาด้วย
ค่ะก็ฝาก เดี๋ยวเราค่อยฝากทีเดียวให้พี่ไอ้
อ่ะใครต่ออ่ะพี่มิว
พี่ได้ก่อนไหม
ใคร
เดี๋ยว
มิวก่อนมิวก่อน
ค่ะมิวนะคะมิวธัญทิพย์ทวีสินธานัทค่ะรับบทเป็นหมอโบค่ะ ก็คือถ้าเป็น หมอโบโดนตีตราว่าเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ แต่จริงๆเขาไม่ได้เจ้าชู้เขาก็แบบแค่เหมือน
คือจริงๆก็เจ้าชู้
เขาเรียกว่าอะไร เขาอาจจะ
เขา test ระบบ
test ระบบเฉยๆว่าเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามว่าทำไมเขาถึงแพ้พี่สิตา ทำไมเขาถึงยอมแล้วก็
เฮ้ย
นี่
ตกอะไรเงี้ยพี่สิตาได้
ตกเลยนะคะตกเลยนะคะ
ตกทาง
เดินตก
ก็เรเน่นะคะเวโรนิก้าปากาโนนะคะ รับบทเป็นพี่สิตาค่ะพี่สิตาก็เป็น hot nerd ที่จริงใจ เป็นคนที่แบบเขาเป็นอาจารย์หมอเนาะที่อายุน้อยนะคะ ก็ เป็นคนที่ค่อนข้าง คือเป็นคนที่ perfect แต่ว่าไม่ได้เป็น perfectionist คือทัศนคติของพี่สิตาเนี่ยจะเป็นคนที่ optimistic มากๆ มองโลกในแง่ดี แล้วก็ในแง่จริงด้วยในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น character ที่มีความซับซ้อนนิดนึง แล้วก็ แต่พอต้องไปรอดูในเรื่อง เพราะว่าเขาจะ มีการคลี่คลายป
เฮ้ย
มต่างๆ
ใช่
ใช่ก็
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
เราติดตาม
เอ้ยเหลือ
รอติดตามอ่ะพี่
เพราะว่าพูดมากกว่านี้จะ
เหลือ
อ่ะพี่เฟรมพี่เฟรมค่ะ
spoil แล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟรมค่ะพัชสิตาเพิงคงค่ะ รับบทเป็นทิชานะคะ ทิชาในเรื่องก็จะเล่นเป็น รุ่นพี่คนสนิทของแพทค่ะ แล้วก็เป็นสาย support ค่ะ เป็นคนคอยให้คำปรึกษาแพท บางทีก็มียีหัวบ้าง บางทีก็มีแบบให้กำลังใจใช่
หยุ่มบ้าง
อย่าเรียกว่ายีเลยลูก
หยุ่มหยุ่มบ้าง
ดู อย่ายุม
ยุ่ม <laughs> จริงๆ หนูเล่นเป็นคนดีนะคะ แค่ปากแดงเฉยๆค่ะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้พี่ๆบอกว่าตัวโกงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริง
อย่าเพิ่งมองหนูแบบนั้น
ๆ เรื่องนี้หนูเป็นคนดี ใช่ ลูกแม่เป็นคนดีนะคะ เรื่องนี้ยังไงก็ฝากน้องๆ แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ พิษรักพวกเราตั้งใจกันมากๆค่ะ อยากขอบคุณพี่ๆที่มาในวันนี้นะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ ก็น้องๆก็ได้พูดจบไปแล้วก็คือ นอกจากนี้เราก็ยังมีนักแสดงนะคะที่เราเลือกสรรมาให้ตรงกับบุคลิกตรงกับ character ของแต่ละคนเพื่อจะ ตกแม่ๆทุกคนนะคะ <laughs> ก็ขอให้ ซีรีส์พิษรักนะคะ ก็อยู่ในใจของแต่ละคนและขอให้ทุกคนแบบว่าตกหลุมรักนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็รักน้องๆของติ๊กทุกคน ติ๊กเชื่อมั่นว่าแต่ละคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นมือใหม่แต่ไม่หัดขับใหม่แน่นอนทุกคนเก๋านะคะ เดี๋ยวมาดูว่าผลงานของเขาเป็นยังไงค่ะ ซึ่งติ๊กแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยเขาเต็มที่เต็มร้อยกับการทำงาน ไม่ว่าจะตอนช่วงออดิชั่นก็ดี ส่งเรียน casting ก็ดีต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความพยายามเต็มที่สิ่งใดที่ทำไม่ได้ เดี๋ยวจะมีภาพต่างๆว่าน้องๆทุกคนมีความพยายามที่จะทำงานตรงนี้ให้เต็มที่เต็มความสามารถของน้องๆทุกคน ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องพิษรักแล้วก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากงานชิ้นนี้ของติ๊กด้วยนะคะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ติ๊กหายไปนานจากการทำละครทำภาพยนตร์นะคะ คราวนี้กลับมาอีกครั้งก็คือการทำซีรีส์ถือว่าเป็นตลาดใหม่สำหรับติ๊กอีกหนึ่งตลาดนะคะ แล้วก็อยากจะฝากทุกๆคนไว้ด้วยค่ะ
ขอนิดนึงค่ะการกลับมาในฐานะผู้จัดตื่นเต้นไหมคะพี่
ค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่วินาทีแรกแล้ว เมื่อเราแบบอุ๊ยได้บทได้ทำอะไรทำนี่รู้สึกความรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานเล่นๆแล้ว มันจะต้องแบบเราต้องดำเนินการไปหลากหลายขั้นตอนกว่าจะถึงณวันนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไปได้เกือบ 70% ก็ค่อนข้างที่จะแบบชื่นใจในการที่ทำงานค่ะว่ามันก็มีทั้งอุปสรรค มีทั้งความสนุก มีทั้งการทำงานเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง แต่ว่าทุกอย่างทุกวันมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่รู้สึกว่าติ๊กได้เข้ามาทำงานตรงเนี้ยที่มันมีความตั้งใจของตัวติ๊กเป็นทุนเดิมอยู่แล้วที่ว่าครั้งหนึ่งจะอยากทำซีรีส์แนวนี้ อยากทำ Girl Love อยากทำซีรีส์วาย และวันนี้ติ๊กก็ได้เข้ามาทำซีรีส์นี้แบบเต็มตัวค่ะ
จะถามว่าทำไมพี่ติ๊กถึงสนใจขนาด ทำ BL TL อะค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปนะเมื่อหลายปีก่อนเลยไหนๆก็เล่าแล้วคือที่มีความรู้สึกว่าติ๊กอยากทำตั้งแต่ช่วงที่เขายังไม่เปิดกระแส ก็ประมาณก่อนช่วงตอนรักพลิกล็อกด้วยช่วงนั้นก็คือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำซีรีส์ผู้หญิงแต่ว่าช่วงนั้นกระแสยังไม่อาจจะไม่ได้ยอมรับ แต่เมื่อผ่านพ้นไป สัก2ปีที่ผ่านมาเราได้เสพงาน และโลกเนี่ยก็ได้แบบเปิดกว้างขึ้นเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะที่มันมีความสวยงามมันมีความหลากหลายจริงๆแล้วความรักมันไม่ได้มีแง่มุมที่จะต้องจับจ้องได้แค่แบบเฉพาะที่เราเห็นความรักมันมีหลากหลายรูปแบบและการทำซีรีส์ตรงนี้เรามองน้องๆหลากหลายงานที่ผ่านมามันมีความน่ารักมันไม่ใช่แบบว่าเป็นงานที่จะต้องดูแล้วแบบมันอึดอัดแต่มันมีความรู้สึกว่าความรักแบบนี้ก็เป็นความรักที่สวยงามได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าถึงโอกาสที่เราอยากจะทำแล้วก็โลกเปิดกว้างก็เลยมีจังหวะที่ดีค่ะ
มันดีใจไหมคะที่แบบว่าสิ่งที่เราอยากทำวันนี้สำเร็จแล้วแล้วแบบมันกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะก็สำเร็จไปอีกหนึ่งก้าวสำหรับวันนี้แต่ว่าก็ตอนนี้ก็รอส่งน้องๆ ทุกๆคนรอส่งซีรีส์รอส่งน้องๆเด็กๆทุกคนนะคะให้ไปอยู่ในใจของทุกๆคนให้อยู่ในใจแฟนคลับให้อยู่แบบว่าในใจพี่ๆนักข่าว สื่อมวลชนทุกคนเราก็เป็นหน้าที่ที่ผลักดันเราผลักดันงานเราผลักดันน้องๆแต่ว่าน้องๆก็เป็นส่วนที่เติบโตของเขาจะช่วย support ซึ่งกันและกันค่ะ
อย่างน้องๆมีความตื่นเต้นยังไงเพราะว่าซีรีส์พิษรักก็ดังมากแล้วก็แบบร่วมงานกับพี่ติ๊กด้วยที่แบบดังมากๆเหมือนกัน
น้องๆตอบพี่ติ๊ก <laughs> ใครตอบอายุ
ก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่คือตอนแรกอะต้องบอกก่อนพี่ติ๊กอะหน้าตาแบบน่ากลัวนิดนึงอะตอนที่เจอคือแบบ ใช่พี่ติ๊กดูดุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วต้องแบบพี่ติ๊กคะ แล้วเหมือนคุยกันอะไรเงี้ยพี่ติ๊กก็ทำให้ความสบายใจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ทำให้การเล่นครั้งแรกอะค่ะเล่นซีรีส์ครั้งแรกมันทำให้เหมือนแบบ โอเคมันกดดันใช่มันกดดันแต่ว่ามันสบายใจอะไรเงี้ยที่ว่าเพราะว่าพี่ติ๊กใจดีนะคะแบบไม่ได้ดุอะไรเงี้ยก็เลย
อ๋อตอนแรกเกือบกลับเราไม่ถูก <laughs> เขาบอกว่าเราดุเขาบอกว่าเราคีปคูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้
ดุไหมตกลง
ดูไหม
ไม่ดุค่ะ
วันนี้ขายแม่เหรอ
อ่ะแล้วอย่างน้องๆคือเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับหนูก็คือต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ตอนแรกๆก็คือกดดันมาก
อืม
ก็อย่างที่เจน่าบอก <laughs> ไม่คือ
ทำไมทุกคนว่าฉันดุเหรอ
ตอนแรกที่พี่ติ๊กติดต่อมานี่ก็แบบตื่นเต้นเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเลยอะค่ะก็คือแบบว่าได้ยินชื่อคุณติ๊กกัญญารัตน์ก็เฮ้ยนี่มันดาราตอน
ค่ะ
เฮ้ย
เราเป็นเด็กแล้วเขาแบบ
ยอม
oh my
อย่าไปยอม
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
god ใช่แล้วพอเสร็จแล้วอะพอได้ไป cast อะยิ่งเข้าไปในห้อง cast เห็นพี่ติ๊กนั่งจ้องอยู่ตื่นเต้นสั่น
คือความที่เราจะต้องดูคนหลากหลายคนใช่ไหม่คะ
สั่นไปหมดเลยใช
แล้วก็เราจะต้องตัดความที่เราจะแบบเฮ้ยคนนี้เราตื่นเต้นเราจะชอบคนนี้เราจะต้อง keep cool คือแบบ เฉยๆกับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความนิ่งฉันแบบฉันไม่ได้สนใจใครนะ แต่ในใจบอกว่าอ่ะฉันจองคนนี้คนนี้คนนี้อะไรเงี้ย ก็เลย keep cool แล้วคุยกับเขาจะค่อนข้างแบบดุจะสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ พี่ติ๊กดุจังอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าความจริงแล้วก็คือใจดีมากๆ
ไม่ดุ
แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบหนูกับเพื่อนๆทุกคนคือดีใจจริงๆที่ได้เข้ามาอยู่ค่ายนี้เข้ามาอยู่ภายใต้ความดูแลของพี่ๆทุกคนแล้วก็แบบ มันซึ้งใจอะที่
ใช
แบบในที่สุดพี่ๆก็เห็นถึงความสามารถแล้วก็ให้โอกาสพวกหนู
่ ใช่
ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะลูก
มาเวซึ้งละ
มาเวส
อ่ะแล้วน้องอีกสามคนเป็นยังไง
อ่ะสามคนอ่ะอ่ะใครก่อนอ่ะพี่มิวอ่ะพี่มิว
ก็ตื่นเต้นเหมือนกับทุกคน แต่ว่าที่ยอมเซ็นสัญญานะคะ เพราะว่าพี่ติ๊กสวยค่ะ
เอ้
เฮ้ย
ย
เนี่ยเจ้าชู้
เจ้าชู้
เป็นคนที่พูดดี
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
แซวเล่นเขาแซวเล่น
แซวเล่นค่ะ
จริงๆพี่ติ๊กไม่ได้ดุค่ะพี่ติ๊กแค่เก๊กเฉยๆพี่ติ๊กเป็นมัมมี่
เอ้ย
ไอเราก็เทซะด้วย
ใช่
ไม่เพราะ
ไอเราก็เท่
เ
ว่าด้วยความ
ซะด้วย
ออเป็นมัมมี่ที่ชอบแจกขนม
ไม่ด้วยความที่เขาใจดีมากแล้วเขากลัวเราจะเหลิงแล้วเขาก็เลยต้องแบบต้องคีบว่า
ใช่จริงๆพี่ติ๊ก
ฉันไม่ได้ใจดีนะไม่ได้
ไม่
นะอะไรอย่างเงี้ย
คือทีมงานรอบๆอ่ะบอกว่าพี่ติ๊กห้ามดูแลเด็ก เพราะว่าพี่ติ๊กใจดีเกินไปก็ทำไงดุค่ะดุแล้วก็ดุไงวะแต่ดุนะแล้วก็ลูกกินหลายอย่าง ลูกเอานี่ไหม ลูกยังไม่กินใช่ไหมลูกได้นี่อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ทีมงานก็จะบอกว่าไม่ได้ค่ะพี่ติ๊กดุค่ะดุอะไรอย่างเงี้ย ตกลงไม่ดุนะคะ
ไม่ดุค่ะไม่ดุค่ะ
ไม่ดูค่ะ
ก็อยากให้ติดตามกันค่ะ ค่ะ
ได้ชมภายในกลางปีนี้แน่นอนใช่ไหมคะพี่
ปีนี้ค่ะก็คือน่าจะเป็นไตรประมาณกลางปีนี้ค่ะ กลางปีนี้จะได้ชมกันค่ะ ก็ช่องทางการติดตามนะคะก็โซเชียลนะคะ ของพิษรักทุกแพลตฟอร์มค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ Twitter IG Facebook ทุกช่องทางที่สามารถติดต่อได้ YouTube ดูได้หมดเลยค่ะเราก็จะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับน้องๆเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเบื้องหลังหรือความฟินของน้องๆความชิลของน้องๆคนไหนเกเรคนไหนน่ารักนะคะเดี๋ยวจะเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูตลอดเวลาเลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
insert หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นาแต่
วิดีโอนะคะเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหว
ปรบมือได้เลยค่ะแม่เริ่มจากทางนี้ก่อนนะคะทางนี้ก่อน ซ้ายก่อนนะคะ
พี่กิ๊ฟจะให้ทำยังไงนะ
หมูแมว
เอาเรามีทั้งหมาทั้งแมวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เอาอย่างเงี้ยเหรอเอานี่หมาเหรอฉันไม่รู้ศัพท์วัยรุ่นเลยอันนี้แมวอันนี้แมวค่ะอ๋อ
อันนี้แมวอันนี้แมวเมียวเมียว เมียวเมียว
แล้วมีอะไรกัน
ฮะ
อันนี้หมาเหรอคะ
อันนี้หมาเหรอลูกอ๋อหมา
หมา
ฉันต้องมานั่งเรียนรู้สัญลักษณ์นี่คือหมา อ๋อนี่คือแมว
ต้องทำหมาแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะเป็นหมาโบฮะ
อันนี้หมา
อาโบ
เราจะเป็นหมาโบ
อ๋อนี่หมาโอ้โอ้หมา แล้วมีอะไรกัน มันคือรู้แต่อันเนี้ย
จะบ้า
โอเค ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เซฮายค่ะไม่ใช่
ขอโทรศัพท์ด้านบนด้วยค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ